วันนี้จะมาทำอาหารเช้าง่ายๆให้กับเด็กๆนะคะ ที่จะทำก็คือเป็นไก่ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน เราจะต้องมาหมักไก่กันก่อนนะ เอาล่ะอย่างแรกที่ใส่ไปก็คือ น้ำมันหอย ผงกระเทียม น้ำตาล เกลือ แล้ววันนี้KhunTaoจะใส่ผงนัวลงไปค่ะ แต่เป็นผงนัวของที่นี่นะ จะได้อร่อยเร็วขึ้นนะคะ จากนั้นจะใส่ผงปาปริก้าลงไปเพราะว่าพริกไทยดำของเราอะหมด และอีกอย่างที่KhunTaoมักจะใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อความอร่อยและชุ่มฉ่ำก็คือนมค่ะ จากนั้นนะเราก็จะทิ้งหมักไว้ประมาณ 15 นาที ปกติควรจะประมาณ 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แต่วันนี้รีบค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังมีอีกหนึ่งเมนู เราจะทำแกงไข่น้ำ คือKhunTaoต้องรีบไปยิมไง แล้วก่อนไปยิมอาจจะต้องอาบน้ำก่อน มันเสียเวลาตรงนั้นแหละ ใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ หรือจะปรุงตามใจเพื่อนๆก็ได้ค่ะ ชอบปรุงแบบไหนก็ปรุง น้ำมันร้อนแล้วแหละ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลย ไข่สุกแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดง่ายๆแบบนี้เลย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เลยค่ะ ใส่น้ำลงไป ขณะที่รอน้ำเดือดเราก็เอาไก่มาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดเลย น้ำเดือดแล้วไข่ฟูแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการปรุงกันค่ะ จริงๆเนี่ยจะต้องใส่พริกไทยขาวลงไปด้วยหรือพริกไทยดำก็ได้ แต่พอดีว่าดิฉันใช้พริกไทยจนหมดเลยนะ แล้วก็ยังไม่ได้คั่วเลย ปกติจะต้องเอามาคั่วแล้วก็บดเองนะคะ ปั่นเอง ชิมรสชาติสักหน่อยนะคะ ว่าอร่อยแล้วหรือยัง ต้องเค็มอีกอ่ะ คือเมนูนี้มันง่ายมากเลยนะ แค่ไข่แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยผักชีค่ะ ชอบมาก เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าได้คุณค่าทางโภชนาการมากเลยนะคะก็คือได้โปรตีนเยอะนั่นเอง เด็กๆก็ชอบด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แกงไข่น้ำของKhunTao แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันแซ่บกว่าเดิมก็อาจจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ น้ำซุปก็จะได้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ